เป็นที่รู้กันดีค่ะ บทบาทหลังจอของแชมป์ชนาธิปนั่นคือครูสอนดำน้ำนะคะ และชื่นชอบการเล่นเซิร์ฟบอร์ดเป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักไปก่อนค่ะ เพราะว่าฤดูฝนมาแล้วมรสุมก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาฮิวใจกับป่าเขา ลุยเดินป่ากางเต็นท์แคมปิ้งกับแก๊งเพื่อนนะคะ เอาตัวเองไปใกล้ชิดกับธรรมชาติ เป็นแนวคิดเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองของแชมป์ชนาธิปค่ะ
ทำให้เราสงบขึ้นครับทำให้เราสงบขึ้นทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นทำให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เราอาจจะ ยุ่งหรือวุ่นวายหรือหลงลืมบางอย่างไปผมมาชอบทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติเลยครับ ทั้งเอ่อทะเลภูเขาน้ำตกอะไรที่เป็นการแคมปิ้งอะไรที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะผมชอบหมดเลย
แน่นอนว่าบทเรียนในชีวิตช่วงที่ผ่านมาค่ะทำให้นักแสดงหนุ่มรู้จักวางแผนชีวิตมากขึ้นสำหรับเงินที่ถูกยืมไปตอนนี้เจรจาแล้วนะคะทั้งลูกหนี้จะผ่อนจ่าย สอง ปีและเริ่มจ่ายงวดแรกมาแล้ว ตอนนี้แชมป์ก็เลยโฟกัสเรื่องครอบครัวค่ะ ดูแลให้กำลังใจคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าโชคดีที่คุณแม่สุขภาพกายและใจแข็งแรง ตอบสนองยาได้ดีกว่าคุณพ่อที่เสียไปด้วยโรคนี้ด้วยเช่นกันซึ่งหนุ่มแชมป์บอกว่าเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้ความคิดของตัวเองเข้มแข็งขึ้นค่ะ
คือพอเราเจอปัญหา มันไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากแก้ แก้ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรแค่นั้นเองมันไม่มีประตูออกอื่นแล้วอะนอกจากเราต้องแก้มันเท่านั้น ถ้าเราแก้มันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่ถ้าเราวิ่งหนีมันก็ไม่จบสักทีคือถ้ามองภายนอกอะแทบจะมองไม่ออกแล้วว่าคุณแม่เป็นมะเร็ง ครับเพราะว่าเขาสุขภาพจิตดีมาก สุขภาพกายก็ดีมากกำลังใจเรามีให้ตลอดครับตั้งแต่คุณพ่อแล้วครับก็โทรหาเขาบ่อยๆครับ เอ่อ โทรหาเขาบ่อยๆ ถามคำถามพื้นฐานที่แสดงถึงความเป็นห่วง แล้วก็รับฟังทุกอย่างที่เขาอยากเล่าให้เราฟังเพราะคนแก่ผมว่าเขาไม่ต้องการอะไรมากหรอกเขาแค่ต้องการลูกหลานกลับไปหาหรือถ้าเราไม่มีเวลากลับไปหาเขาแค่ต้องการเล่าสิ่งที่เขาเจอมาในแต่ละวันให้เราฟัง เราก็ฟังแล้วก็ ฟังเขาอย่างจริงใจ ครับผมผมว่าสิ่งนั้นก็ทำให้เขา สุขภาพจิตดีขึ้น
หลังหมดช่วงฤดูฝนนะคะ ว่างเว้นจากงานถ่ายละคร เจ้าตัวก็เตรียมกลับไปลุยงานสอนดำน้ำค่ะ ฟรีไดรวิ่งเหมือนเดิม เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนก็รออยู่นะคะ แถมยังเป็นการได้ท่องเที่ยวตามไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบอีกด้วยค่ะ
ผิดสัญญาเป็นการผิดสัญญาประนีประนอมยอมความ